พนักงาน
ในส่วนการ รับแลกเหรียญลักษณะนี้อธิบายคร่าวๆนะครับ ก็จะมีการติดตั้งตัวสแกนม่านตาที่เรียกว่า Orb ตามจุดต่างๆทั่วประเทศนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมีการโฆษณาเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ามาทำเข้าเข้ามาทำการสแกนม่านตานะครับ เมื่อทำการสแกนแล้วประชาชนต้องติดตั้งแอปพลิเคชัน WorldCoin เพราะเมื่อท่านสแกนตาเสร็จนะครับม่านตาเสร็จเนี่ยท่านจะได้รับเหรียญเข้าสู่ระบบนะครับของตัวเอง จากนั้นเนี่ย ก็จะมีบุคคลซึ่งไม่มีสิทธิในการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล มาตั้งโต๊ะนะครับทั้ง on ground และประกาศรับซื้อเหรียญทางออนไลน์นะครับ ซึ่งจริงๆตรงนี้เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะครับ เพราะเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ประกอบธุรกิจ ซึ่งการสแกนม่านตาเนี่ยท่านอาจจะได้เงินห้าร้อยนะครับในวันนี้ แต่ในอนาคตเนี่ยเมื่อระบบการสแกนม่านตามาใช้อย่างแพร่หลาย นั่นคือเขาได้ อะไรที่อยู่ใน ตาคุณไปแล้วนะครับ รหัสเนี่ยเรายังเปลี่ยนได้ PIN code เราเปลี่ยนได้ แต่ม่านตาท่านไม่สามารถเปลี่ยนได้ เพราะนั่นเป็นเรื่องที่อันตรายนะครับ ซึ่งทางตำรวจไซเบอร์และสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นห่วงพี่น้องประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนเลยแล้วกันนะครับ ทั้งคนที่คิดจะไปสแกนม่านตา แล้วก็คนที่ รับซื้อด้วย